บ้านที่มีอายุหลายปีนะครับ หลายสิบปีแล้วทำไมต้องเดินระบบไฟฟ้าใหม่ทั้งหลังนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ บ้านหลังนี้นะครับทำการต่อเติมครัว ต่อเติมที่หน้าบ้าน ต่อเติมหลังคานะครับ แล้วก็เปลี่ยนหลังคาใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนระบบไฟฟ้าใหม่ทั้งหลังนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดงานไฟฟ้าว่าทำไมต้องเปลี่ยนใหม่ครับ เห็นความยุ่งเหยิงของสายไฟไหมครับ สายไฟที่อยู่บนฝ้าเนี่ยครับก็คือเป็นสาย วี ซี เอฟ นะครับ แต่นะครับ วี ซี เอฟ เขาไม่ได้เดินในท่ออยู่แล้ว แต่เวลาที่มันอยู่บนฝ้าอย่างนี้นะครับ โอกาสที่หนูกัดนะครับนี่พวกรอยต่อพวกนี้นะครับ หรือรอยหนูกัดจุดอื่นก็มีนะครับ กัดแล้วก็ ช็อตแล้วก็ตายบนฝ้านะครับ แล้วก็ทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ เสี่ยงกับโอกาสไฟไหม้ได้นะครับ นี่นะครับ สภาพบนฝ้านะครับ สิ่งที่เราเดินใหม่นะครับ ก็คือเราจะเดินระบบไฟฟ้าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งสายเมนนะครับ ตู้คอน sumer นะครับ แล้วก็ระบบสายไฟทั้งหมดนะครับ ปลั๊กสวิตช์เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ การเดินสายไฟสายไฟใหม่บนฝ้านะครับ เราก็จะเดินบนในท่อเดินในท่อนะครับ นี่นะครับก็เป็นท่อพวกนี้นะครับ ก็เป็นท่อของ เอส ซี จี ตาช้างนะครับ แล้วก็จะมี สายเฟกสายอ่อนนะครับ ซึ่งป้องกันการ ลดปัญหาเรื่องหนูกัดของสายไฟนะครับ ก็จะช่วยได้ประมาณนึงดีกว่าปล่อยลอยๆ แบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเราต้อง เดินระบบสายไฟใหม่ ในบ้านที่มีอายุมากๆนะครับ ปัญหาเรื่องหนูปัญหาเรื่องสายไฟเสื่อมสภาพนะครับ โอเคครับ Anukool karnchang แก้วครับ